พี่น้องครับ ผมได้หมาหน่อยมาใหม่ นะครับ ซองมันกระต่ายด้วย เบิ่งหมาหน่อยกับกระต่ายมันพอกันมันสิเป็นจั่งใด อืม หาให้มันลึงกันไว้ครับ ย่านวะย่านวะ ย่านวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ย่านอยู่ย่านอยู่ อืม อืม มันหลีมันหลี มันหลี ตัวนึงไม่ใช่ ตัวนึงไม่ใช่ บัง ออมสินออมสินจะนอนเลย นอนเบิดมือตลอดเลย ไป เขาไปล่า เอาเขาไปล่าครับ เขาไปในกรงแล้วครับมาทางนี้ทางนี้เออมันบังป้ายเอาบังที่มัน เดี๋ยวจะส่งหมาเขาไปล่ากระต่ายนะครับสามตัว ตื่นยังนี่ หน้าบูดมากนะครับ เข้าไปล่าสัตว์ เบิ่งปฏิกิริยาของ กระต่ายกระต่ายลี่แล้ว กระต่ายลี่แล้วเอาล่าล่า ล่าไง ไปน้ำไปน้ำทุน หากระต่าย โอ้ เอาแล้วเอาแล้วมึงเจอ มึงเจอ เออ มึงเข้าไปตายอย่างนี้เนี่ยเขาไม่ได้ยุ่งกันเอามานี่ คือเรื่องเทิงบ่เป็นวะ อืม อืมอืมอันนี้หูแล้ว อืม โอ้ติ๊ด สิไล่แล้วสิไล่แล้ว สิไล่แล้วเอาจ้ะ
กระต่ายเหรอมันสิกั้นใจตาย
มา
มันสิกั้นใจตายกระต่ายนั่น
เรียบร้อย
หดก็ยังเตากระต่าย
เตาไปใส่บุเตา
ปวดเอวนี่ลงมาหาขานี่ละว่าเศร้า
ไผเจ็บไผปวดก็กินยาหมอเคนเด้อ
ปวดขาปวดเอว กินยาหยังกันไปฉีดยาใส่ก็บ่ถืกยาหมออยู่คนสารก็ซ่ากันว่าสันว่าฉีดว่าดีบัดไปฉีดน้ำเพิ่นเราจังว่าสองเที่ยสามเที่ยก็บ่ถืก บัดมาพ่อยาหมอเค้นเลยกินละถืกปวดเอวนี่ลงมาหาขานี่ละว่าเศร้า กินข้าวกันพ่อกินเฮ็ดเวียกกับพ่อเฮ็ดเฮ็ดเวียกอยู่ซุมือกินยาหมอเคนเราเส้มันดีซะเด้อพี่น้องเอ้ย อันผู้ใดบ่ทันได้กินก็เอาไปกินลองเบิ่งเด้อผู้ขานี่ปวดขานั่งเหี่ยวก็บ่ได้หัวเข่าก็ได้โรคประจำตัวก็ความดันนี่ล่ะกินโอ้ยบ่เป็นอีหยังฮอดดีก็ยาความดันผู้แล้วบัดนี้ดีฮอดความดัน
อืม
ยาหมอเคนนี่ถือไปน้ำกัน หัวปวดก็บ่เคยปวด ปวดน้ำขาน้ำแขนก็ว่ามันไข้หมดสุอันสุอยางจ้างก็บ่ไปฉีดอีกเด้อยาบัดนี้ กินยาหมอเคนอย่างเดียว
โอ้ยยายเป็นแม่บ้าน อันอยู่นี่เนาะกินยาหมอแค้นยายปวดหลังปวดเอวหลายเนี่ยปวดแต่สะโพกลงไปหาเท้าย่างก็บ่ได้สองเดือน ได้กินยาหมอแค้นแล้วก็เลยมาแข็งแรงเดินขึ้นภูก็ได้แต่กินยาหมอแค้นมานี่ก็เลย กินแต่หมอแค้นตลอดทำงานอยู่ ซุมื้ออายุหกสิบสามปีแล้วยายเนี่ย